เฮ้ยสวัสดีครับ อยู่กับผม MeGusta จริงๆก็ อัดไปครั้งหนึ่งนะ แต่ เผลอลบไฟล์วิดีโอไป มานั่งอัดใหม่ เงิบเลย มา มาเล่นกัน เอาใหม่ก็เอาใหม่วะ <coughs> ชิวๆอ่ะ เล่นมารอบนึงแล้วอ่ะ ถึงจะไม่จบก็เถอะ <laughs> สบาย นี่ นี่ไง เกือบละ อ่า ไม่ได้กินหรอก ถ้าไม่ลบไปนี่ ตายนับไม่ถ้วนอ่ะ แต่เราเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งไง สบาย อ่า เป็นไง อ่า รู้ รู้ รู้อยู่ รู้ รู้ อ่า น่า เออ อันนี้ลืมไป เกือบไปแล้ว ชิวๆอ่ะ ด่านแรก สิวๆมาก แต่เพลงดับนี่สิ อ้าว อ้าว นิ่ง นิ่ง อ้าว เกิดอาการนิ่ง นิ่งใหญ่เลย เอามาเลย ง่ายๆ จะ เฮ้ย เฮ้อ นะ ยา ยา ไม่ได้กินหรอก เออ เราจะไม่พลาดแล้วนะ นะ อะ เยอะละ เยอะละ เยอะเกินไปละ โดด เฮ้อ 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 จะ ถึงแล้วอ่ะ รู้ว่ามี รู้ว่าอยู่ รู้ รู้ว่าอยู่ ไม่ออกมาด้วย อ่ะ ก็ลงตัวนี้ก็ได้ อ่ะ กาม เออ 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 เกือบตก ก็ เฮ้อ ไม่ได้กินหรอก จำได้ ตรงนี้จำได้อ่าอ่า โอ้ย อู้ เอาบ่ ทำไมเพลงดับไม่เข้าใจ เอ้า กาม โจะโจะ โจะ เฮ้อ ตืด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  ดึงโจะโจะโจะเออ เอ๊ะ เอ้า โดดจากข้างบนไม่ได้เหรอ แบบเนี้ย นี่ก็ได้ เอ๊ะ ทำไมกระโดดไม่ไปเนี่ย อืม อืม แฮะ ขนาดเล่นผ่านมาแล้วเนี่ย นั่นไง หัวทุเรียนเอ้ย ไปสักที ตุ๊ด อะ อืม โอ้มาทั้งสองตัว ไปชิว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  อ่า อ่า จำได้จำได้ ยังไม่อยากไปอ่ะ เออนั่นนั่น อ่าตก อู้ แล้วก็มัวระแวงกล่อง ตะดุด ฮ่าอ่า อ่าเอาเข้าไปเอาเข้าไป เร็ว มีกล่องไหมอ่ะ นี่ไง อ่านั่นไง ชัดเลย ชัดเลย เอ้า อะไรเนี่ย เอาเข้าไป อืม อะไรกันนักหนา เรียบๆเดินไปสิ <laughs> รู้ว่ามีกล่องนี่ นี่สปีเออ เฮ้ย อ้าว <coughs> อืมอืม เอ้ยเอ้ย เกือบไม่ทัน ตึ๊ด อ่าตก ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ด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  อ่ะถ้าไม่เหยียบแล้วเพลงดับเดี๋ยวเกมพัง เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ้า ไม่ได้แปดนะแปดนาทีเนี่ยไม่ได้ไปไหนละอยู่นี่แหละ อืมอะไรทั้งหลายฮะ เออ ดีว่าหลบทัน อาจจะจะอ่ามามา มาอีกมาอีก โลนโลนใจหน้า โดด โดด ปากกาโฮไม่มาเว้ย เจ๊เก้มาแล้ว แล้วไปไงอ่ะ เออ เฮ้อไม่น่าเล่นเลย ชินี่ อ่ะรีบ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 จึ๊กจึ๊กแงะ <coughs> เออ เอาเสีย ฮึบ อือหือ อ่าฮะ เยอะอืม เฮ้อ เกือบเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว น้องโมจิเหยียบหน่อย เออ ยิงยาวเลยอ่ะยิงยาวเลยตกมาดิตกมาเออตกมาเออ ชักช้าเสียเวลาตกมาตกมาเออนั่นแหละ อี เออ เออ มาดิเออเออหลบไม่ทัน กาม อืม ต้อง ใจเย็นเย็น โอเคใจเย็นเย็น เย็นเย็นน้องโมจิ นี่ไงใจเย็น เกี่ยวไหมไม่รู้ ตกมาดิตกมา ตกมาดิ นั่นไง <coughs> กา น่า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  อะไรเนี่ย อืมอืม อ่า ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวครับพี่ เออโอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ อืม ตกมาตกมา อันไหนฮะหนึ่งสองสามห้าปะ ห้าห้า จะจะเอ ชุบตกอันเดียวไม่โดนเว้ย นี่ นี่ แล้วก็หลบ ฮ่า แล้วไปไงต่อโดดเหรอ ถึงด้วยเว้ย Hell yeah แน่ เฮ้ยจำได้ ชึบ อืม ลงก็โง่อะเอ๊ะ โอ้ดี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  อู้ เอ๊ะ เอาละสิ เอาละสิ อะ สุดท้ายเหยียบไม่ได้สุดท้ายเหยียบไม่ได้โอเค อันนี้เหยียบได้ใช่ไหมอันนี้เหยียบได้ เหยียบได้มะ ไม่ได้เว้ย เหยียบ ได้เหยียบ ได้ไม่ <coughs> เหยียบได้ เหยียบได้อันนี้ เหยียบได้ เหยียบได้เอ๊ะเดี๋ยว เหยียบได้ ได้ไม่แออันนั้นไม่ได้ อันนี้ได้ปะ แล้วก็อึ๊บอ่า อะ ยังจะเอาอีกเหรอ เดอะ โทร โทโรโลเลย เหยียบได้เอ๊ะ น่าอันที่สามไม่ได้จริงด้วยเว้ย <coughs> เฮ้อไม่แดกฉันหรอก สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เฮ้ยยาวเลยยาวยาวเข้าไปชุบ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ จิ๊งไม่โดนเว้ย ไปไหนเนี่ย จิ๊ง ลงแล้วกัน เด้อ เฮ้ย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  อ้าว อุ้ยอะไรเนี่ยตอติส ตึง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  ตึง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  อะไรวะ เออ เออ ใครเนี่ย มาดูอะไรเนี่ย มันเสียเวลาโดดไหม เข้านี่เลย เออ อะไรวะมีดันกลับด้วยหัวแตกเลยทีเดียว ผมนี่ ปวดหัวเลย ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ไม่เข้าเว้ย นี่ไง เออ กูว่าละ โอ้ ฮะ ตึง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  อ้าว เนี่ยยังจะมาอยู่ แล้วไปไหนอะ เท่านี้เหรอ ฮะ ฮะ อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย ฮัลโหล เอ่อ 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 สวัสดีครับ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม หลังจากที่เราตกไปในท่อหลุมดำ ประมาณสิบนาทีไม่ได้เกิดขึ้น รู้สึกเหมือนจะ game เป็น บังคับให้เราเริ่มใหม่หรือเปล่าไม่รู้ไปไหนไม่ได้ด้วย เออหายหมดเลยหายเบิร์ด โอ้โหเฮ้ย moonwalk โอ้โหโอ้โห โอเคครับเอาเป็นว่า ขอเอ่อพักแค่นี้ก่อนละไม่ไหวละปวดหัว โชจากกันด้วย moonwalk จืดจืดจืด ตึงตึงตึงไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว บาย